อันนี้เป็นวิธีการทำ Blue Screen หรือ Green Screen อย่างง่ายๆนะครับ ใช้อุปกรณ์บ้านๆแค่กระดาษสีน้ำเงินเนี่ยครับตัดออกมาแล้วเอาไปแปะที่มือด้วยเทปกาว แล้วก็ใช้โปรแกรม Shotcut ในการสร้าง Blue Screen ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบมือทะลุได้ครับ การตัดต่อวิดีโอแบบ Blue Screen นะฮะผมเลือกโฟลเดอร์ที่ไว้โปรเจกต์ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ถ้าเราสร้างโฟลเดอร์โปรเจกต์ชื่อ Blue Screen สร้างโปรเจกต์ฮะ มันจะสร้างโฟลเดอร์ให้ด้วย กด start ปุ๊บ ปุ๊บมันจะมีโฟลเดอร์ Blue Screen โผล่ขึ้นมา แต่ในนี้มันจะมีแค่ไฟล์ Project File นะครับ ให้เราย้ายไฟล์ที่จะมาตัดต่อไว้ในนี้ พอเราวางไฟล์ตัดต่อไว้ในนี้แล้วอ่ะ เราก็เอามาใส่ใน playlist อยู่ในว่าอยู่นี่ playlist นะครับ เราไฟล์ที่เตรียมไว้ใส่นี้ พยายามเอาไฟล์ที่เกี่ยวข้องมาไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะเราจะได้ทำการ backup หรือเก็บไปใช้งานได้ในโอกาสต่อไป นี่เรียบร้อยแล้วฮะ ผมมีไฟล์ 2 อัน อันนึงเป็นหน้าปก หน้าปกก็คือหน้าปกของวิดีโอนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆด้วย Inkscape นะฮะ เสร็จแล้วไฟล์วิดีโอที่จะตัดต่อมาอยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเพิ่มอีก layer หนึ่งเพิ่มวิดีโอ track ขึ้นมาอีกอันหนึ่งข้างบน เดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นเนี่ยไปเรื่อยๆ จะมีจุดที่มือโผล่มาเราหาก่อนว่าตรงไหน อ้าวเลยนะ โผล่มาประมาณนี้ เดี๋ยวย้อนก่อน ย้อนอีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอตรงนี้เลย ผมอาจจะท่อนแรกที่ยังไม่มีมือให้ตัวนี้เป็น background แล้วส่วนข้างบนเนี่ยที่มีมือเนี่ยจะเป็นจุดที่มือโผล่มา ตัวนี้เราจะทำ blue screen แต่เนื่องจากตอนนี้ background มันไม่พอ มันยังขาดอยู่นิดนึง เราก็ตัดส่วนเดิมมาได้ เดี๋ยวเล่นจนจบก่อน ตอนนี้เราทำการ copy Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ Ctrl V ก็จะแปะลงมา เดี๋ยวผมเลื่อนให้ ถึงประมาณนี้ก่อน delete เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอที่จุดนี้ หา background จบที่เดียวกันกับข้างบนนะฮะ แล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งไป ก็เดี๋ยวตัวบนเนี่ยครับ เราจะใส่ เขาเรียกอะไรฟิลเตอร์ แต่ว่าเราต้องเลือกก่อนเราจะจุ๊บสีดูดสีตรงไหนดี เดี๋ยวไปที่เราเลือกวิดีโอท่อนบนก่อนนะแล้วก็เลือกฟิลเตอร์ ตอนนี้ท่อนบนจะเป็นมีรูปมือบวก Chroma Key Chroma Key Simple ก็พอ ถ้าแบบซับซ้อนก็ค่อยใช้แบบ Advanced อันนี้จุดสำคัญนะว่าเราจะดูดสีณจุดไหนดี มันอาจจะต้องมีการปรับแต่งเยอะ ปกติเราจะใช้ Green Screen นะ แต่ว่าณตอนนี้ พื้นหลังมันเป็นเขาเรียกอะไร สีเขียว ก็เลยแนะนำว่าใช้ Blue Screen จะดีกว่า ใช้ เดี๋ยวนะ ผม ปรับอ่ะประมาณนี้ก็พอดูได้ เดี๋ยวเราลองตรวจสอบฮะตั้งแต่ต้นว่ามันพอใช้ได้ไหม อยู่ที่ตอนเราดูดสีตอนแรกด้วย ถ้าเราดูดได้ดีมันก็จะออกมาดี ก็พอดูได้ฮะอันนี้คือผมทำให้ดูคร่าวๆก่อน ก็จะเห็นเหมือนมือมันทะลุนะฮะ แต่ความจริงพื้นหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่ามันดูไม่ออกครับโดยณตอนนี้ เป็นภาพเคลื่อนไหวข้างหลังมันก็ทำให้ดูว่า เออ ดูค่อนข้างสมจริง ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้ววิดีโอ หลังจากนั้นเราก็ทำการ export เลือก export แล้วก็เลือก export file อ๋อเดี๋ยวนะ โทษครับ cancel ก่อน เราเลือกก่อนว่าจะเป็นอะไรเป็น YouTube แล้วกันแบบง่ายสุด แล้วกด export แล้วก็ผม export ไปที่ ตัวเมื่อกี้ครับกราฟิก เนาะเอาไปขั้นหนึ่ง ในกราฟิก เดี๋ยวผม export มานอกโฟลเดอร์ Blue Screen แล้วกัน ชื่อ bluescreen.mp4 กด export ไป หลังจากนั้นก็รอ สักพักหนึ่งฮะขึ้นกับความเร็วของ CPU ว่ามันจะนานแค่ไหน ก็เดี๋ยววิดีโอก็ จบแค่นี้นะครับในการตัดต่อถือว่าค่อนข้างง่ายอยู่